ยกสองมาแล้ว เขมรเปิดฉากยิงปืนกล บึ้มถล่มช่องอานม้า งานนี้เจอทหารไทยขอยิงโต้เดือดเรียกกำลังเสริม F สิบหก จอบุกแล้ว โดยก็มาแล้วนะครับ สดสดร้อนร้อนก็ได้มีการรายงานด่วนๆเลยจากชายแดนไทยเขมรในตอนนี้ หลังมีรายงานว่า ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบสองนาฬิกาสามนาที ที่ช่องอานม้า อำเภอบ้านน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ฝ่ายเขมรได้ใช้อาวุธปืนกลมือ ยิงเข้ามาอย่างเจ้าหน้าที่ทหารฝั่งไทย ก่อนที่เจ้าที่ฝั่งไทยจะตอบโต้ด้วยการยิงปืนกลเข้าไปเช่นกัน จากนั้นทางฝ่ายเขมรก็ได้ใช้เครื่องยิงลูกบึ้ม ยิงเข้ามาฝั่งไทย โดยขณะนี้เจ้าที่ทหารฝั่งไทยกำลังตอบโต้กลับ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ระหว่างการตรวจสอบและต่อมาด้านจ่าทัพฟ้าก็ได้มีเผยข้อมูลว่า สิบสองนาฬิกา เขมรได้ยิงลูกบึ้มไม่ทราบชนิดใส่ฝ่ายเราที่เนินหกร้อยและเนินหกเจ็ดเจ็ด ขอให้หน่วยติดตามสถานการณ์ เห็นทั้งคลิปเห็นทั้งภาพมีทั้งเสียง มันยิงลูกบึ้มใส่เราอย่างต่ำแปดลูก และก็ได้มีการสรุปสถานการณ์ล่าสุด ช่องอามาปัทหนักแล้ว เขมรยิงลูกบึ้มปืนคกใส่เราแปดนัดปืนเล็กอีกนับไม่ถ้วน ฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยการยิงปืนเล็กสวนเป็นระยะที่บริเวณเนินหกร้อยและหกเจ็ดเจ็ด โดยฝ่ายไทยโดนโจมตีต่อเนื่อง และเมื่อดูจากกล้องวงจรปิดฝ่ายเราก็เห็นชัดเจนว่ามันเริ่มก่อน แต่มันแถลงว่าเราเริ่มก่อน เพราะต่อมาเลยนะครับ เหมือนกับว่าเตรียมไว้หมดแล้ว หลังเขมรรีบแถลงการทันที โดยกลาโหมเขมรแถลงกล่าวหาไทยว่ายิงก่อน โดยอ้างเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีวันนี้กองกำลังทหารไทยเริ่มปฏิบัติการยิงโจมตีทหารเขมรก่อนที่ฐานทัพอานเซหรือช่องอานม้า โดยใช้ปืนใหญ่และปืนเล็กหลายนัด และยังยิงโจมตีกองทัพเขมรอย่างต่อเนื่อง กระทรวงกลาโหมเขมร ณ กรุงพนมเปญ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า ด้านพลเอกหญิงมาลี โซเจียตา รัฐมนตรีช่วยว่าการและโฆษกกระทรวงกลาโหมเขมรขอแจ้งต่อประชาชนทั่วไปรวมถึงสื่อมวลชนทั้งในประเทศและต่างประเทศให้ทราบดังต่อไปนี้ ว่าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน คริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า กองกำลังทหารไทยได้เริ่มปฏิบัติการยิงโจมตีก่อน มายังกำลังทหารเขมร โดยใช้ปืนใหญ่และอาวุธปืนเล็กหลายนัด ยิงเข้ามายังพื้นที่ฐานทัพของกองทัพเขมรในบริเวณอานเซ ด้านกองทัพเขมรได้ยืนหยัดปฏิบัติตามหลักความอดทนอย่างสูงสุดและไม่ได้ยิงตอบโต้กลับไปแต่อย่างใด จนถึงขณะนี้ฝ่ายไทยยังคงทำการยิงโจมตีต่อเนื่องมาที่กองทัพเขมร และยังไม่ได้หยุดยิง ทั้งนี้กองกำลังของเขมรก็ขอยืนยันซ้ำอีกครั้ง ถึงความมุ่งมั่นอย่างหนักแน่น ในการเคารพและปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิง ระหว่างเขมรและไทยให้ครบถ้วนและเคร่งครัดที่สุด เขมรจะเดินหน้าร่วมมือใกล้ชิดกับฝ่ายไทยในทุกระดับและแสวงหาความร่วมมือเชิงปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเพื่อส่งเสริมสันติภาพและเสถียรภาพระหว่างสองประเทศ ฟื้นฟูสถานการณ์ให้กลับคืนสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด พร้อมทั้งเรียกร้องให้ฝ่ายไทยปฏิบัติและเคารพข้อตกลงอย่างจริงจังและเท่าเทียมกัน โอ้ ยิ่งอ่านยิ่งโมโหจริงๆครับ เขมรมันเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว ยิงก่อนปุ๊บ รายงานข่าวทันที แบบที่กองทัพไทยแทบไม่ทันตั้งตัว อย่างไรก็ตามนะครับ ฝ่ายไทยก็ยังคงใจแข็ง ไม่คล้อยตามเขมร เพียงแต่ป้องกันตัวเอง หลังด้านเพจกองทัพบกทันกระแสได้ออกมาเผยว่า พื้นที่ช่องอานมามีการยิงยั่วยุจากฝ่ายเขมรจริง ทั้งปืนกลและเครื่องยิงลูกบึ้ม โดยไทยไม่โต้ตอบ แต่ยืนยันยังไม่มีการปะทะ ขอให้ประชาชนเข้าใจและเชื่อมั่นในสถานการณ์เพื่อต้องเป็นไปตามเหตุผลและสภาพแวดล้อม อย่าหลงกลเข้าทางเขมร และต่อมาก็โพสต์ว่า เขมรมันร้ายลึก เขมรสร้างสถานการณ์ทั้งนั้น การละครฟ้อง ไอ โอ ที ว่าเป็นผู้ถูกกระทำ เพราะคณะ ไอ โอ ที เขมรกำลังจะลงพื้นที่ช่องอานม้าบ่ายวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama